New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ กับการเดินทางครั้งใหม่ ที่เปลี่ยนทุกเส้นทางเป็นความท้าทาย ออกไปสัมผัสเส้นทางทุกรูปแบบ เอาชนะกรวดหินดินทราย เอาชนะทุกอุปสรรคที่ไม่น่าเป็นไปได้ เพื่อไปเติมเต็มรอยยิ้มที่จุดหมายปลายทาง ชีวิตไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ แต่ถ้าลองมองมุมใหม่ก็มีทางให้ไปต่อได้เสมอ ทุกประสบการณ์คือความท้าทาย ยิ่งหลากหลาย ยิ่งน่าจดจำ ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้